นี่
อาลาทีโล
ร้องมาก
พอแล้ว
ลาดือจือโทโลมา
แกรบกวนสมาธิเขามาก
เขาบอกว่า
เลลา
นี่
มีอะไรรบกวนก็ไม่เป็นไร
โครงหน้ามาแล้ว ลูกตาคิ้วมาแล้ว
สาเวอาโล
ดู
ยัง
ผมมาแล้วฮะ
เหลือเวลาแค่ไหนเนี่ย
โอ้ยยังได้สบาย
ไม่เป็นไรเราเป็นภาพสเก็ตคร่าวๆ
ตอนนี้เวลาเหลือ2หมายยิ้มทีเดียว ดูไปเรื่อยจนกว่าจะเห็นหมายยิ้มนับหนึ่ง
ป่าแถวนี้หน้าบึ้งนะ
เมื่อไหร่จะยิ้ม
นะตอนนี้เหลืออีก3กะลาจม
นี่แกวัดแกเป็นคนสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือเปล่า
ไกลบ่อย
อีก10 วิ
เอาแล้ว
9 8 7
ช้า
6 5 4 3 2หมดเวลาครับ โชว์กล้องหน่อยกล้องไหน นี่
นี่เป็นไงล่ะ
วาดเร็วมากแล้วดูเป็นการ์ตูนพระเอกการ์ตูนญี่ปุ่นที่ดูดี
ไม่เมื่อกี้ดูมีเงยหน้ามองผมด้วย
ไม่เขาบอกว่าคุณจะวาดแบบนี้ดีไหมไม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาเงยหน้ามองพี่เขาจะไม่วาดออกมาให้เป็นแบบนี้นะจะไม่แบบนี้นะ
โอเคสวยแล้ว
เดี๋ยวรูปนี้เราให้ประมูลท้ายรายการด้วย
พร้อมกับหน้ากากอันเมื่อกี้ด้วยนะครับสรุปข้อนี้นัดทำได้ครับ นี่หัดเรียนหัดวาดอะไรมาจากไหนบ้าง
ตอนเด็กๆชอบวาดการ์ตูนครับเคยฝันอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนด้วย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ทำไมไม่ไปเป็นซะล่ะ
นักร้องอยู่เนี่ย
ล้อเล่น
เป็นนักร้องก็ดีแล้วไง
พี่ชอบเพลงนัดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
พูดเล่นนะ
เหรอ
อย่างนี้ที่ไปเรียนญี่ปุ่นนี่ก็มีสาเหตุด้วย
อ่ะ
ก็ชอบอะไรที่เป็นญี่ปุ่นหลายๆอย่างแต่เด็กดูการ์ตูนญี่ปุ่นฟังเพลงญี่ปุ่น
ดูหาการ์ตูนด้วย
หนังด้วยหนัง
กินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ชอบไหม AV
อันนั้นพี่ทำคนเดียวอ่ะ
หนังทั่วไปแล้วกันนะ
หมายถึงหนังสารคดีไง Animal Video อะไรพวกนี้
ครับ
เอา
ใช่
นะครับข้อต่อไปเลยฮะ
โอเค
อ่ะ
อันนี้มานี่
นี่ครับ ครับทีมงานครับ
อย่าทิ้งนะครับมีมูลค่านะครับ
เก็บไว้เก็บไว้อย่าให้
เก็บไว้
เยอะเลย
เสีย
ดี
ตอนแรกมันก็ไม่มีหรอกนะเพราะว่าปุ๊บ
พี่หนูครับ
พี่หนู มาอีกเปล่าพี่หนู
พี่หนูค่ะ
คนนี้อะฮะ
พี่ Nat เขาบอกพี่ Nat เป็นคนดูแลสุขภาพมากเล่นฟิตเนสเป็นประจำนะคะก็เลยอยากให้โชว์ความเป็นหนุ่มสุขภาพดีโดยการแข่งงัดข้อกับพิธีกร
ยังไง
โอ้โห
นี่คุณมั่นใจขนาดเตรียมอุปกรณ์
พร้อมมาก เดี๋ยวก่อนเราต้องด้านนี้ดิ
คนละด้านคนละด้าน นี่
มาก็เอง
เขามั่นใจมากเขามั่นใจมาก
ด้วย อันนี้ไม่อยากงัดนะอยากจับมือ
หลอกได้อ่างตลอดเวลา
ไม่มั่นใจ
บ้า
เอางี้ดีกว่าก่อนจะไปงัดเนี่ยพูดก่อนว่า
เซ่
ผมส่งคุณเป็นตัวแทน
ถูกต้อง
เดี๋ยวให้เขาเลือกไหมให้เขาเลือกไหม
ไม่ต้องผม
เลือกนี่แหละ
เลือกคุณเลย
เหมาะสมที่สุด
เอาเลยเหรอผมเผด็จการ
หุ่นดีเหมือนกันเลย
คุณถือ
เอามา
เอาละครับวันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างแขนของนัทกับขาหน้าของพี่น้องเรามาดูพลังของทั้งสองคนนี้กัน
มีวอลมีวอล
สักทีเฮ้ย
เตรียมตัว
ผมต้องนั่งเลยเหรอเดี๋ยวนั่งที่นี่
เดี๋ยวพี่ท็อป
เก้าอี้ไหมเก้าอี้ไหม
แหม นั่งนี่เท่าพี่ท็อปยืนเลย พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว ครับ6 เหรียญครับ
แรงมาแล้ว
1 2 3อย่ายอมถ้าแพ้ตัดเงินเดือน อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
ไม่ยอม
เต็มที่แล้ว
ไม่คิดว่ามันจะมาจังหวะแรก
เขาเรียกว่าชิงลงมือก่อนได้
แต่เป็นที่ถูกเขาบอกว่าเวลามันต้องจังหวะ
คล้ายๆฟุตบอลนะ
เราไม่ได้แข็งแรงอะไร
ไม่คิดว่าจะผมเลย
แต่เมื่อกี้นี่กล้ามขึ้นเลยอ่ะ
แหมเล็งตลอดเวลาเลยนะเอาละครับข้อนี้นะทำได้ เคลียร์อ้าวยกเก้าอี้ไปเก็บด้วย
เดี๋ยว
ยกโต๊ะยกโต๊ะด้วยโทษฐานแพ้
นี่พิธีกรหรือ
บุรี เอางี้ข้อต่อไปเลยข้อที่เท่าไหร่ครับ
อ้าวไปเท่าไหร่แล้ว ลืมแล้วเนี่ย
เอาสมควรข้อ
แฟนน่ารักจังเลยถามแต่คำถามดี
ต้องมาวันนี้ด้วยที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเลิกรายการไปบอกได้เลย นาฬิกาพังทีเดียวนะครับ ข้อที่6แล้วสุดท้ายแล้วดิฮะ
อันครับ
ข้อสุดท้ายแล้วจากอันครับ
อันว่าไง
อันนะคะบอกว่าลองเล่นละครสั้นๆในบทที่ขัดกับบุคลิกตัวเอง
เช่นอะไร
นักเลงค่ะ ได้มั้งอ่ะเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ให้เลือกระหว่างนักเลงกับตุ๊ดแต๋วเอาอะไร
เอานักเลง
พอมีตัวเลือกแล้วก็เลือกได้
เราจะสร้างตัวเลือกเลยดีกว่าแบบนี้
เอาแล้วนี้ต้องเล่นกับใครอ่ะ
ภาพคุณชายลุ่มลึกแบบนี้มาเป็นนักเลง
ต้องเล่นกับใครอ่ะ
อันนี้
หญิงเหรอ
แบบว่า เดี๋ยวผมคิดให้ เดินมาสองคนมีขี้ข้ามาด้วยตัวหนึ่ง แล้วนัดเป็นหัวหน้า
เรียกเป็นตัวด้วย
แล้วเดินมาเดี๋ยวฉากก็คือเดี๋ยวเดินมา แล้วเจอน้องคนนี้นั่งจีบผู้ชายที่เป็นอริอยู่ แล้วเราจะเอาผู้หญิงคนนี้เฮ้ยไม่ใช่เราอยากได้ผู้หญิงคนนี้มาครอบครองแล้วเราท้าเลย
อันนี้เป็นอรินะ
เป็นอริท้าต่อยแล้วก็จะฉกผู้หญิงไปข่มขืน ตรงข้ามไงตรงข้ามไง
แต่ละอย่าง
คือสิ่งที่เสี่ยงต่างมากอันนี้เป็นการแสดงนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าก่อนอื่นจะไปทำตามบทเขาต้องพูดว่า
เซ่
มาลูกพี่เข้าฉากเลย ลูกพี่เราเดินมานี้แล้วเจอเขานั่ง
จีบกันอยู่
รอดรักกันอยู่เดี๋ยวอย่าไปไกลมากอย่าไปไกลมาก พี่นัทต้องเดินนำทีหลังนะผมเป็นลูกน้อง
นัทต้องเดินนำครับนัทเป็นหัวหน้าครับ
เฮ้ย
อะไรวะนาย
ทำอะไรกันนี้นะ
นายคิดว่าเรามีเพศสัมพันธ์กัน
ถิ่นใครอ่ะ ถอดมา ถอดแล้วช่วยอะไรเหรอฮะ
นายจะมีปัญหาอะไรกับเรา
คิดว่าเขาสนเหรอ
เฮ้ย
ดูนี่
เฮ้ย เฮ้ยแฟนเรานะเว้ยเฮ้ย
แล้วไงวะ
แฟนเราอะ
ดูหน้าเขาก่อน
หน้าแฟนไหน เดี๋ยวไอ้นี่บอกอย่านะคะอย่านะคะเอาใหม่ไปเอาใหม่
นี่กำลังจะกล้าหน่อย
แกดูสิว่า
เอาใหม่ ต่อจากเมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้
แกเคยถามผู้หญิงไหมว่าผู้หญิงต้องการใครถามสิต้องการใคร
ลองถามดิ
ต้องการใคร
พูดสิ
แกต้องการใคร
พูดไป
บอก
ต้องการพี่ขอ
ต้องการใคร นี่ ถ้านันนี่ทำอย่างนี้ขอเป็นฉันดีกว่า
เอาละเอาละ นี่ถึงกับอ่อนระทวยไปเลยทีเดียว
นี่กลัวจริงเลย
ไม่อยากให้สั่งคัดเลย
เออ
กลัวคนนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ ทุกข้อเรียกร้องและคำสั่งที่ส่งมานัดสั่งได้เราทำได้หมดเลย
เอาเหลือข้อนึง
เอาจริงเหรอ
เอา
เอาเมื่อกี้ผมเห็นเลข6มา
ไม่เหลืออีกข้อนึง yes
เหลืออีกข้อหนึ่งเหรอครับ
มีความคิดมีบทแบบว่าสุดยอดมากเลย
อะไร
อันไหนมาดูข้อสุดท้ายขออภัยขออภัย
มีบทจะข่มขืนนี่สุดยอดมาก
เขาไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ปากจะเข้าไปสิงไอ้กล้วยเลยเมื่อกี้
โอเล่ครับ
โอเล่ว่าไง
โอเล่ จะเอ๋จะเอ๋เขาบอกว่าให้ร้องเพลงลูกกรุง
โอ้
ไม่ได้ยาก
ข้อสุดท้ายเบาๆเบาๆบ้าง ก่อนจะไปทำตามพูดว่า
เพลงลูกกรุง
หนึ่งเพลงลูกกรุงที่คุณนึกออกตอนนี้ครับนัทครับ
ครับ
เพลงโปรดคุณปู่แล้วกันครับ
นั่นคือเพลง
จงรักครับ
จงรัก ไปเลย
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร เอาแค่นี้แล้วกัน
ไม่ใช่หมดจริงๆนะครับจะแบบว่า nobody ก็ได้
แต่สำเนียงไม่ได้นะลูก
จะลูกกรุงก็ยังก็โอเค
ครับ
เพราะอยู่
แหมเสียงดูอลังการกังวานเงียบกันทั้งฮอทีเดียว
เออ
ตั้งใจฟังมากนะครับ
ครับ
อ่ะ
วันนี้ก็ผ่านไปทุกข้อจริงๆแล้วใช่ไหม
สรุปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ส่งเพลงที่ท่านชื่นชอบ
ครับ
มาทำอะไรก็ได้ตามใจอย่างนี้ ง่ายๆนะครับ ส่งข้อเรียกร้องมาได้ที่อีเมล up2you@monogeneration.com นะครับหรือพิมพ์
หรือ
U ตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4825351
ใช่เลย
รวมถึงทาง Facebook ด้วย
ต้องค่ะ ก็ www.facebook.com/up2youtv แล้วก็ยังมีทาง music.mthai.com/up2you ด้วย
ครับผม
ใช่แล้วส่งมาได้ทุกทางเลยนะครับและช่วงหน้ากลับมา
โอ้โห
โอ้เรียกว่า mission สุดหินรออยู่
ใช่
มีต้องมาต่อสู้กันต่อแล้วถ้างัดข้อเมื่อกี้มันยังน้อยไป
ค่ะ เออ
ช่วงหน้ากับ Up to You Fight for You
Fight for you.
มีเกมแข่งเกม
เอาอะไรบ้าง อ่ะ